สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับนะครับ ใครที่ อยากจะซื้อซิมนะครับ ว่าเปิดลงทะเบียนซิมนะครับ ได้ตั้ง 5 หมายเลขเลยเหรอ จริงเปล่านะครับ เพราะว่าผมไปค้นหาข้อมูลมานะค้นหาข้อมูลในโทรศัพท์นี่แหละ นะครับ แต่ว่ามีท่านผู้ชมสงสัยว่ามันเปิดลงทะเบียนซิมได้ 5 หมายเลขจริงหรือเปล่า นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดไขข้อข้องใจกันเลยนะครับ ก็คือผมนะครับไปซื้อซิม True Move อย่างเช่นผมไปซื้อซิม True Move มานะ ซิม True Move ของผมมีตั้ง 2 เบอร์นะครับ แล้วก็ผมไปเลือกซิมมานะครับ ไปเลือกซิมฟรีมาซิมฟรีที่เซเว่นนะ เป็นซิม True 7 นะครับ แต่ไอซิมที่เสียเงินก็จะเป็นซิม True ID ที่ผมไปเลือกมานะ 49 บาท นะครับ แล้วผมไปลงทะเบียนซิมมานะครับ แล้วผมก็ เอามาใส่กับเครื่องนี้เนี่ยแหละนะครับ แต่ว่ามันจะไปประมาณนี้กันเลยนะครับ สรุปว่าเปิดลงทะเบียนซิมได้ตั้ง 5 หมายเลข นะครับ สูงสุดไม่เกิน 5 หมายเลข ถ้าเกิน 5 หมายเลขก็ไม่สามารถลงทะเบียนซิมเป็น เบอร์ที่ 6 ได้นะครับ ถ้าไปซื้อเบอร์ที่ 6 มาแล้วไปลงทะเบียนซิมที่เซเว่นเนี่ย เขาจะบอกว่าไม่สามารถลงทะเบียนซิมได้ นะครับ นั่นก็คือ เต็มแล้วนะครับ เต็ม limit ของเขาแล้ว นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ เต็ม limit หมายถึงว่าอะไรนะครับ เราเปิดเบอร์เกิน 5 หมายเลขแล้วนะครับ เกิน 5 หมายเลขแล้วเข้าใจปะเกิน 5 หมายเลขแล้ว แล้ว ไม่สามารถ อะไรอะ ไม่สามารถเปิดเบอร์อีกได้แล้ว ถ้าอยากเปิดเบอร์ที่ 6 เนี่ย เราก็ต้องไปติดต่อที่ค่ายมือถือค่าย True นะครับ ไปติดต่อที่ True อย่างเดียว มันทำยุ่งยากครับ ลงทะเบียนซิม ถ้าเราซื้อซิมมานะครับ หรือว่าถ้าเราซื้อซิมจากตัวแทนมานะครับ ซิมจากตัวแทนนะครับ ก็คือซิมที่เขาขายซิมอะนะครับ ขายร้านขายมือถือที่ผมไปเจอมานะ เจอในบิ๊กซีหน้ารามนะ ผมไม่ได้เอารูปให้ดูหรอกนะ เจอในบิ๊กซีนั่นแหละ ร้านขายมือถือ มันมีซิม True อยู่นะ ซิม True AIS นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ ก็คือเปิดได้ลง 5 หมายเลข จะเปิด 8 เบอร์นะครับ ก็ต้องไปเปิดเบอร์ 78อะไรนี่แหละ เบอร์โทรศัพท์ 7อันที่ 7 ที่ 8อะนะครับ ไปลงทะเบียนที่สาขานะครับ แล้วถ้าซิมมันเกิน 5 หมายเลขแล้วเราทำอย่างไรนะครับ ก็คือ รอให้ ซิมเนี่ยมันถูกตัดสัญญาณก่อนนะครับ ถูกตัดลงก่อน ค่อยไปซื้อซิมที่เซเว่นมานะครับ แล้วก็ลงทะเบียนซิมได้เลย มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ แล้วถ้าเกิดอยากซื้อซิมแล้วซิมเนี่ยมันเต็ม 5 หมายเลขแล้วเนี่ยทำไงครับ ก็คือ ให้เราทำการไป ที่ ไปซื้อซิมค่ายอื่นนะครับ อย่างเช่น AIS dtac นะ ของ True มันเต็มแล้วนะครับ ไปซื้อได้เลยนะครับ ไปซื้อค่าย AIS นะ AIS dtac นะครับ หรือซิม My by Cat ก็ไปซื้อได้ นั่นเอง มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ หรือว่าซิม TOT ก็สามารถซื้อได้เลย มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ สรุปว่าเต็ม limit แล้วเข้าใจไหมเต็ม limit แล้วนะครับ ก็คือไม่สามารถเปิดเบอร์เกิน 5 หมายเลขแล้วนะครับเต็ม limit 5 หมายเลขเท่านั้นนะ ไม่เกิน 5 หมายเลขเข้าใจไหมมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเค นะครับ ถ้าอยากเปิดเบอร์อันที่ 9 อีกเนี่ย ก็ต้องไปติดต่อที่ศูนย์ True Shop เท่านั้นนะครับ เออ เข้าใจปะมันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ ค่ายอื่นก็เหมือนกันนะครับ AIS เนี่ย ก็เปิดได้สูงสุด 5 หมายเลขเหมือนกัน มันก็จะเป็นประมาณนี้กันเลย นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ